สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเซลแนนอีกแล้วค่ะ เซลแนนจะพาทุกคนไปดูรถ MU-X ตัวเริ่มต้น Active ของตัว สองพันยี่สิบสาม ด้านหลังของแนนเลย คันนี้นะคะพิเศษก็คือจะมีตัวสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็ตัวหลังคาที่ลูกค้าสั่ง wrap ดำเพิ่มเติมขึ้นมา วันนี้รุ่นรถ MU-X นะคะ จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวเริ่มต้นของตัว MU-X จะดูยังไงก็คือจะมีตัวกระจังหน้านะคะ จะเป็นพิเศษของเขาเลยคือกระจังหน้าสีดำเป็นรุ่นเดียวเลยนะคะ ของตัว MU-X แล้วก็ตัวล้อของเขาจะมีขอบขนาดที่ เล็กกว่าตัวตัวท็อปนะคะ เพราะว่ารุ่นตัวท็อปก็จะเป็น สิบแปด ยี่สิบ ไปแล้ว ตัวนี้ก็ อยู่ขนาดกลางๆอยู่ที่ขอบล้อ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ สั่งตัวสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตตัดลายตัวสีแดงนะคะ แดงขาวดำดูสปอร์ตมากนะคะ รอบคันเลย สเกิร์ตทั้งหมดก็จะมี สิบเก้า ชิ้นนะคะ แล้วก็รวมตัว wrap หลังคาดำไปด้วย อ่ะ เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆ วันนี้นะคะ ลูกค้าเนาะสั่งตัวหนังสือ ตัวนี้นิยมเขียนว่า Dinify นะคะ ติดที่ฝากระโปรงของตัวรถ MU-X เลยนะคะ รวมถึงตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ที่ครอบเข้าไปในตัวกันชนด้านหน้า ตัวนี้เขาจะใส่ให้ดูแบบไม่ต่ำมาก เพราะว่าหนึ่งตัวรถ MU-X เวลาเราขึ้นขึ้นเขาหรือว่าไต่ในที่สูงมันก็จะยังดูสูงขึ้นนะคะ ดูใหญ่ขึ้น เดี๋ยวแนนจะพาไปดูรอบคันว่าสเกิร์ตมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีตัวคิ้วล้อนะคะ ทั้งหมดสีด้านนะคะ คิ้วล้อสีดำตัดกับตัวสีขาว รุ่นนี้นะคะของเขาจะเป็นตัวกระจกด้านข้างสองฝั่งเป็นสีดำทั้งคู่เลยนะคะ ลูกค้าใส่จานรอง แล้วก็ฝาครอบมือจับเป็นสีดำนะคะ ให้เข้ากับตัวแรปหลังคาสีดำ สีดำตัวแรปหลังคาลูกค้าเลือกได้นะว่าจะเป็นตัวสีเงาหรือว่าสีด้าน แต่ว่าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวสีดำด้านนะคะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ต ใส่ประกบ ประตูด้านข้างทั้งสองฝั่งสีด้านเนาะ แล้วก็จะใส่ตัวสเกิร์ตตัวนี้ เพิ่มเติมมาให้สองฝั่งเลยนะคะ เขาจะมาเป็นคู่ๆนะทุกคน นี่เดี๋ยวมาซูมให้ดูว่า ตัวแรปหลังคาสีด้าน มันจะเป็นด้านแบบไหน ตัวนี้เขาเก็บงานละเอียดอยู่นะ นี่แล้วก็ คาดเอว MU-X นะคะ ตัวสปอร์ต MU-X ตัดดำแดงเลย ตัวนี้ลูกค้าใส่เพิ่มนะคะ มันจะมีตัวไฟเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะ เวลาลูกค้าเปิด แล้วก็ตัวที่จับอันนี้มากับตัวสเกิร์ตนะคะ แล้วก็ใส่ตัว ที่รองฝาท้ายของตัว MU-X ตัวนี้ สเกิร์ตชุดนี้นะคะเขาจะเป็นตัวท่อคู่นะคะ เป็นสี่คู่เอ้ยเป็นสี่เป็นสี่อันเนาะสองคู่ ซ้าย ซ้ายสองขวาสอง ด้านบนก็จะมีตัว แก๊ป แก๊ปหลังคานะคะ หรือว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์ที่ติดมากับตัวสเกิร์ตแล้วก็ wrap ดำนะคะ เป็นตัวสีดำด้านนะคะ เป็นตัวสีดำด้าน ด้านข้างก็จะประมาณเดียวกัน รวมอุปกรณ์ตกแต่งของตัวราคารถนะคะ ตัวรถของเขารวมสีขาวมุกแล้ว เดี๋ยวพาไปอยู่ด้านหน้า ตัวรถของเขานะคะ ตัว MU-X Active ตัวนี้นะคะตากล้องเชิงเก่ง <laughs> ตากล้องเก่งแล้วนะตอนนี้ MU-X Active รวมสีขาวมุกนะคะ จะอยู่ราคาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะคะ ตัวนี้แยกแยกตัวสเกิร์ตเนาะจะอยู่ เริ่มต้นที่ลูกค้าแต่งทั้งหมดอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะคะ ลูกค้าสามารถจัดรวมในตัวราคารถได้เลยนะคะ ผ่อนในตัวค่างวดเนาะรวมอุปกรณ์ทุกอย่างเลย หรือว่าถ้าลูกค้าอยากจะแต่งแค่ตัวหลังคาหลังคาดำตัวเนี้ย wrap ดำตัวเนี้ยก็สั่งแยกได้ นะคะ ราคาก็จะไม่ถึง สามหมื่น เนาะราคาก็จะอยู่ประมาณไม่เกินหมื่นหรอกอยู่ประมาณนี้ นะคะ เซลแนนฝากเพจเซลแนนด้วยนะก็คือ Isuzu เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Isuzu โคราชเซลแนนนะคะ YouTube ก็ชื่อเดียวกัน Isuzu นะคะ Isuzu โคราชเซลแนนแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สาม หก สาม เก้า แปด หก ห้า วันนี้เซลแนนขอตัวค่ะ